บทที่ สิบห้า ตวงพรเปิดประตูรถเข้าไปนั่งข้างคนขับ คนที่นั่งรออยู่ก็หันมายิ้มกว้างให้ เขาอยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา แต่หน้าผมถูกจัดเต็มมาก ตวงพรรู้ว่าวันนี้เขามีงานถ่ายแบบ ก็เขาดูดีในทุกๆองศาแบบนี้ จะให้เธอทำตัวเป็นยายเพิงเหมือนเดิมได้ยังไง เธอก็ต้องพัฒนาความสวยตามเขาบ้าง ใจคอจะเรียกแท็กว่าสรันไปอีกนานแค่ไหนครับ ตวงพรหันมายิ้มให้เขาที่ส่งยิ้มละลายใจมาให้กับเธอ แล้วถามกลับ ทำไมคะ อยากให้เรียกที่รักแล้วเหรอ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอมีทักษะทางด้านการต่อปากต่อคำกับเขาเยอะขึ้น เพราะถ้าไม่สู้ เธอจะโดนธีรนันท์แกล้งได้ ก็อยากนะ เรียกที่รักได้ไหม ตวงพรมองรอยยิ้มกุ้มกิ่ม สายตาออดอ้อนของคนที่มองมาแล้วก็ใจกระตุก ธีรนันท์น่ารักและทำให้เธอยิ้มได้ ตวงพรคิดว่าชีวิตของเธอมีความสุขอยู่แล้ว แต่มันกลับมีความสุขขึ้นมากเมื่อมีธีรนันท์เข้ามาในชีวิต ขอเป็นแฟนก่อนสิ แล้วจะเรียกว่าที่รัก ถ้าเป็นแค่คนคุยก็เป็นคุณสรันไปก่อนแล้วกัน เธอตอบเขาแบบนั้นก่อนจะดึงเข็มขัดมารัดตัว ธีรนันท์ยิ้มร้ายๆกลับมาก่อนจะถอยรถออกจากช่องจอด ถ้าขอแล้วจะเป็นไหมล่ะ ถ้าถอยรถด้วยมือเดียวว่าเท่แล้ว แต่ท่าที่หันมามองเธอแล้วถามคำถามนี้ มันเท่กว่าหลายเท่า ใจอยากจะตอบออกไปว่าเป็นมากค่ะ แต่ต้องสงวนท่าทีไว้ เพราะเธออยากคบกับเขาแบบมีอนาคตร่วมกัน ไม่ใช่แค่แฟนชั่วคราว อยากจะเรียนรู้นิสัยใจคอให้มากกว่านี้ก่อน แหมในกลุ่มเมียมโนของแท็กเพิ่งแชร์ลิงก์ข่าวต้องเก็บเงินขอน้ำตาลเป็นแฟนมานะคะ ใจคอจะขอผู้หญิงสองคนเป็นแฟนในวันเดียวกันเลยเหรอคะ ตวงพรเอแซวยิ้มยิ้ม เห็นข่าวครั้งแรกก็แอบใจเสียเหมือนกันแหละ แต่พอมาพิจารณาดูดีๆ ก็รู้มันเป็นวิธีของการตลาด ที่ต้องมีอะไรแบบนี้ ให้สัมภาษณ์ไปไม่ถึงวันขึ้นข่าวออนไลน์ให้แชร์กันเร็วมาก นับได้ว่าทีมการตลาดทำงานกันไวมาก นี่ถ้าเธอไม่ได้เรียนการตลาดมาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ ธีรนันท์หันมามองตวงพรทันทีที่เธอแซวเขาเรื่องนี้ ก็นึกกังวลในใจว่าเธอจะไม่เข้าใจงานของเขา เขากับตามิสาไม่มีอะไรกันเลย ฝ่ายนั้นก็น่าจะมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ต้องเก็บเงียบไม่ให้เป็นข่าว เพราะเกรงจะกระทบกับกระแสคู่จิ้น ซึ่งละครมันคือการทำงานของทีมงานหลายคน การที่พระเอกนางเอกมีกระแสคู่จิ้นก็จะทำให้เรตติ้งละครดี ทีมงานก็มีกำลังใจทำงาน เขากับตามิสาเลยต้องช่วยกันขยันสร้างกระแส เพื่อความสำเร็จของละคร ตวง แท็กกับน้ำตาลไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ มันเป็นแค่งาน เป็นแค่การตลาด ตวงอย่า เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอ พยายามจะอธิบายเพราะกลัวว่าเธอจะเข้าใจผิด ตวงพรหัวเราะเบาๆ แล้วเอื้อมมืออีกข้างมาตบมือเขาเบาๆ แล้วบอกว่า ตวงรู้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องของกระแส เป็นเรื่องของการตลาด ถ้าแท็กกับน้ำตาลจะคบกันจริงๆ ไม่รอให้มีกระแสคู่จิ้นมานานขนาดนี้หรอกค่ะ ประกาศเป็นแฟนกันไปแล้ว ตวงเรียนการตลาดมา ตวงเข้าใจ ตวงพรบอกในสิ่งที่เธอคิดกับเขา ธีรนันท์ยิ้มกว้างบอกตรงๆว่าโล่งใจและดีใจ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าจะไม่เคยคุยกับใครมาก่อน มีถูกใจและพูดคุยกันมาบ้าง แต่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องงานของเขา เลยไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อกับใคร เพราะไม่อยากจะมานั่งทะเลาะกันทีหลัง หลายครั้งที่เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ ออกกองติดๆกันหลายวัน เป็นเดือนแทบไม่ได้เจอกันเลย คนที่คุยด้วยก็ทนไม่ไหว เลยไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ แต่กับตวงพรเธอกลับมองขาดทุกอย่าง หรือนี่จะเป็นข้อดีของการคบคนอายุมากกว่า ไม่งอแง ไม่งี่เง่า เข้าใจง่าย ขอบคุณมากนะครับ ที่ตวงเข้าใจแท็ก รู้ไหมว่าที่ผ่านมาเวลาแท็กคุยกับใครมักจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะติดปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจในงานของแท็ก ตวงเป็นคนแรกที่แท็กไม่ต้องอธิบาย เพราะตวงเข้าใจหมดเลย ธีรนันท์มองเธอด้วยความรู้สึกที่ดีมากๆ สายตาของเขาทำเอาตวงพรเขินไปเหมือนกัน แหมแท็กทำเอาตวงเคิมเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าตวงจะเข้าใจไปเสียทุกเรื่องนะคะ วันหนึ่งอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจก็ได้ ตวงไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกค่ะ เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง อาจจะเป็นด้วยวัยมั้งคะ เลยอาจจะเข้าใจอะไรได้ดี ชักอยากจะขอตวงเป็นแฟนจริงๆแล้วสิ ทำไงดีไม่อยากโสดแล้ว ตวงพรหัวเราะให้กับคนที่ไม่อยากโสด ที่ทำสายตาวอวอนมองมา เร็วไปค่ะ เพิ่งคุยกันได้แค่สองอาทิตย์ เอาไว้คุยกันสักสามเดือนให้รู้จักกันมากกว่านี้ ค่อยว่ากันอีกทีดีไหมคะ อ่ะ เธอสวยมากตวงพร เล่นตัวกับผัวมหาชนของคนทั้งประเทศ ว่านานจัง แท็กนี่ก็ขยันหยอดเนอะ ไม่ขยันได้ไงล่ะครับ ห้องเราก็อยู่คนละชั้น แท็กจะไปสู้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของตวงได้ยังไง แล้วเขายังมาคุยกับตวงอีกไหม มีอยู่วันหนึ่งที่เขาเดินออกมาจากห้องเธอในตอนเช้า หลังจากที่ทานอาหารเช้าด้วยกันเสร็จ เปิดประตูออกมาจ๊ะเอ๋กับผู้ชายห้องตรงข้าม ในขณะที่ตวงพรอยู่ในห้องไม่ได้เดินออกมาส่งเขาที่ประตู ด้วยสันดานของผู้ชายที่อยากจะขยายอาณาเขตของตัวเอง พอเห็นผู้ชายที่เล็ง